หันไปมองอีกซีกโลกหนึ่งก็มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับเสรีภาพของผู้หญิงนะครับเมื่อรัฐสภาฝรั่งเศสได้ลงมติบัญญัติเสรีภาพการทำแท้งไว้ในรัฐธรรมนูญถือเป็นประเทศแรกของโลกที่บัญญัติเสรีภาพเรื่องนี้ไว้ในกฎหมายสูงสุดของประเทศครับ
La séance est ouverte.
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาฝรั่งเศสได้จัดประชุมร่วมพิเศษ
Temps ont changé. L'égalité a progressé à pas.
เพื่อลง คะแนนรับรองให้สิทธิ์ในการยุติการตั้ง
Hommes et femmes ici réunis,
ครรภ์
élus de la nation,
ถูกบรรจุไว้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญ
nous nous apprêtons ensemble
โดยทั้งสอง สภาลงมติผ่านร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
un nouveau pas regarder le monde pour se comparer du pouvoir ou que les partisans de l'obscurantisme.
34 ด้วยคะแนน 780 ต่อ 72 เสียง กฎหมายนี้จะกำหนดให้เสรีภาพของผู้หญิงในการยุติการตั้งครรภ์เป็นสิ่งที่ได้รับการรับรองทำให้ฝรั่งเศสเป็นชาติแรกที่มีการบรรจุสิทธิ์ดังกล่าวไว้ในรัฐธรรมนูญท่ามกลางผู้ที่ออกมาแสดงความยินดีและวิพากษ์วิจารณ์นะครับ การประชุมรัฐสภาร่วมเกิดขึ้นไม่บ่อยนักในฝรั่งเศสครับจะมีขึ้นเฉพาะในโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้นเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งล่าสุดเมื่อปี 2008 และมติของรัฐสภาฝรั่งเศสได้สร้างความยินดีให้ประชาชนในกรุงปารีสเป็นอย่างมากนะครับผู้คนออกมารวมตัวกันเพื่อติดตามการลงมติในครั้งนี้ที่หอไอเฟลสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง เปิดไฟเป็นแสงระยิบระยับพร้อมกับขึ้นข้อความร่วมเฉลิมฉลองเสรีภาพของผู้หญิงรวมถึงคำว่า my body my choice หรือร่างกายของฉันทางเลือกของฉัน สิทธิในการยุติการตั้งครรภ์ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในฝรั่งเศสจากการสำรวจของชาวฝรั่งเศสประมาณ80%เห็นด้วยว่าเป็นเรื่องถูกกฎหมายครับและท่าทีของฝรั่งเศสก็สวนทางกับ สถานการณ์ในสหรัฐซึ่งเมื่อปี 2022 ศาลสูงได้สั่งตัดสิทธิการยุติการตั้งครรภ์ของผู้หญิงตามรัฐธรรมนูญที่ใช้มานานกว่า 50 ปีสร้างความไม่พอใจและเกิดการถกเถียงเป็นวงกว้างครับ